ครับมาพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดการ์ตูนนางเงือกนะครับ จากพระอภัยมณี เชื่อว่าน้องๆหลายคนจะ โดนการบ้านให้วาดการ์ตูนให้วาดรูปจาก เรื่องพระอภัยมณี กันในภายในเดือนนี้นะครับ อันดับแรกเลย นางเงือกของเราจะเป็นนางเงือกที่ นั่งอยู่บนโขดหินนะครับ เอาแบบเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ ก็วาดโครงหน้านะครับ คล้ายๆตัว U นะครับปึ๊บขึ้นมา เสร็จแล้วก็เป็นหูนะครับ หูจะคล้ายๆตัว C แบบนี้นะครับ ใส่รายละเอียดในหูเข้าไปนิดนึง แล้วก็ วาดผมนะครับ ผมของนางเงือกของเรา เป็นลักษณะแบบ ประมาณนี้บอกไม่ถูกว่าเป็นทรงยังไงนะครับ ต่อมาก็ตานะครับ เราจะวาดเป็นตาแบบโตๆนิดนึงนะครับ แต่ว่า ตาดำเราจะเอาให้หันออกมาฝั่งนี้นะครับ มีเว้นแววตานิดนึงนะครับ แล้วก็ ถมดำตรงตาดำลงไปนะครับ ตาของนางเงือกของเรา ระบายแรงกระดาษขาดนะครับเมื่อกี้ ขอบตาบนของนางเงือกนะครับ เราจะ ให้เป็น ขอบตาเข้มๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จมูกโด่งนิดนึง แล้วก็เป็นปากนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ผมนะครับ ทรงผมเอาเป็นผมทรงอะไรดี ไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนนะครับ เอาเป็นทรงอย่างนี้แล้วกัน ทรงผมเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลำตัวนะครับ เป็นคอลงมา แล้วก็ เป็นหัวไหล่นะครับ ลงมาเป็นแขน ปึ๊บ แขนยาว แขนยาวเกินไปหรือเปล่า ต่อมาก็ ลำตัวของนางเงือกนะครับ ทีนี้นางเงือกเป็นพวกที่แบบยังไม่มีเสื้อผ้าใส่นะครับ แต่ว่า เราจะวาดไม่ให้โป๊นะครับ เราก็จะใช้ เปลือกหอยนะครับ มา เป็น เสื้อปิดตรงหน้าอกนะครับ ซึ่งการ์ตูนหลายๆเรื่องก็จะใช้เปลือกหอยเหมือนกัน ปึ๊บ แล้วก็เป็นเอวลงมานะครับ คราวนี้ก็ ตรงส่วนที่เป็น หางปลานะครับ ตรงนี้เราก็จะวาดให้มันคล้ายๆกับครีบนะครับ แล้วก็ มือตรงนี้จะเป็นมือที่ เท้ากับก้อนหินนะครับ มีกำไลด้วย แล้วก็เป็นมือนะครับ เป็นนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ นิ้วชี้ เท้ากับก้อนหิน แล้วก็เป็นหางปลานะครับ เราจะวาดให้หางปลากระดกขึ้นนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ หางปลาตรงนี้ก็จะพับ มาด้านหน้านะครับ รูปนี้อาจจะต้องใช้ทักษะ ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะมีรูปที่ง่ายกว่านี้ให้ดูนะครับ แล้วก็เป็น แขนข้างนี้ก็จะยกมือขึ้นมา ทักทาย น้องๆนะครับ อุ้ย ตวัดเส้นไกลเกินไปนะครับ ผมก็ ออกมาด้านข้างนะครับ พลิ้วๆไปตามสายน้ำ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นก้อนหิน อันนี้ก็จะเป็น สาหร่าย ใต้น้ำนะครับ พืชน้ำ คราวนี้เราก็จะมาใส่ ลวดลายเพิ่มเติมนะครับ เกล็ดปลา ที่หางของนางเงือกนะครับ นางเงือก หางเป็นปลาดังนั้นก็ควรจะมีเกล็ดนะครับ แต่บางคนก็จะวาดแบบไม่มีเกล็ดก็ได้นะครับ เป็นปลาแบบ เหมือนพวก ปลาดุกนะครับ ปลาดุกไม่มีเกล็ด ปลาฉลามอะไรแบบนี้นะครับ เป็นปลาที่ไม่มีเกล็ด เราก็จะเขียน เป็นโค้งๆสลับสับหว่างกันไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเสียเวลากับการวาดเกล็ดตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆขีด โค้งๆไปเรื่อยๆนะครับ สลับกันไปนะครับ มันจะทำให้เกล็ดของเราดูเป็นระเบียบนะครับ สลับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ปึ๊บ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 นะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบ ดอกไม้ตกแต่งที่ ผมนะครับ แบบง่ายๆเนาะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับนางเงือกของเรานะครับ น้องๆลองเอาไปวาดตามดูนะครับ อาจจะยากนิดนึงแต่ว่า ไม่น่าจะเกินฝีมือน้องๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมีตัวที่ง่ายๆกว่านี้มาให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ